เราเป็นพระใหม่เนี่ย บางทีก็ไปบิณฑบาต อาหารบางทีก็มียากคนยากจนบ้าง บางคนก็เป็นคนมั่งคนมีบ้าง เราก็ไม่ควรที่จะต้องไปรังเกียจ หรือว่าเห็นว่าเป็นของที่ไม่ปราณีต ถือว่าของทุกอย่างนั้นเป็นของที่มีค่ามีราคามากสำหรับเรา ถือว่าต้องสงเคราะห์แก่คนยากคนจน โดยเฉพาะเรามาฉันแล้วเนี่ย ก็ต้องพยายามฉันให้ทุกอย่าง ฉันให้ทุกๆจาน นะไม่แสดงความรังเกียจ บางทีเราฉันข้าวอยู่ มันมี ของที่อาจจะไม่ปราณีต เราจะไม่ตักไม่จกเลยดูน่าเกลียด ฉะนั้นบางทีเวลาทำบุญก็ต้องให้แหว่งหรือตกแต่งให้ดี เพราะเขาจะเอาไป เราก็ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว ฉันพิจารณาแล้ว ฉะนั้น เราเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ เรารักษาศีลดี โยมเขาทำบุญแก่เรา ก็ถือว่ามีอานิสงส์ต่อเขาด้วย มีอานิสงส์แก่เราด้วย เราก็จะได้ทำมาค้าขึ้นศึกไปแล้ว เราก็จะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ก็คือต้องรับสงเคราะห์ทุกๆอย่างของดีบ้างไม่ดีบ้าง เราก็จะต้องรับไม่รังเกียจรังงอน อย่าไปเห็นว่า เอ้ย เข้ามาถือสวายทั้งคทานหรือว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยไปให้องค์อื่นรับอะไรนี่มันก็ไม่ดี เราต้องรับหน้าไว้ก่อน หรือถ้ามาถวายสังฆทาน เราก็ควรที่จะต้องไปบอกครูบาอาจารย์ บอกเจ้าอาวาสที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่าเราจะ สวดมนต์เป็นรับเป็น ก็ควรที่จะบอกผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน ไม่ใช่รับโดยพลการนะ จะต้องบอกครูบาอาจารย์ บอกหลวงพ่อ นะให้เกียรติแก่ผู้อาวุโส เรียกว่าไม่ทำอะไรข้ามหน้าข้ามตานั่นเอง เจริญพร
ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดพลาด